Story by อัญญาณี ช่อง Story by อัญญาณี ขอเสนอนิยายรัก เรื่อง ก็ว่าจะไม่รักร้าย มาพร้อมกับตอนที่สาม ตอนที่สามมาแล้วค่ะ ขอสปอยก่อนว่า ตอนนี้หนูยิ้มตกอยู่ในอันตรายค่ะ แต่มีใครจะมาช่วยหรือเปล่า และจะช่วยได้ทันไหม ไปรับฟังด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ
แกไหวไหมยิ้ม ถ้าไม่ไหวเจ๊แคนเซิลงานให้ได้นะ เจ๊ลิลลี่ถามกรลัมพาที่หน้าตาดูเหมือนพร้อมทำงาน ทว่าจิตใจสวนทางกันอย่างสิ้นเชิง ไหวสิเจ๊ งานนี้เกือบแสนเลยนะ กรลัมพาหันมาตอบยิ้มบาง ใช้หนี้เจ๊ห้าหมื่นหักเปอร์ของเจ๊ยิ้มก็ยังเหลืออีกตั้งสามหมื่นแน่ เรื่องหนี้ค่อยหักงานหน้าหรือทยอยหักก็ได้เจ๊ไม่รีบคนพูดรู้เรื่องภายในครอบครัวกรลัมพาเป็นอย่างดี แล้วเธอนี่แหละที่เป็นคนยุให้กรลัมพาพามารดาออกมาอยู่ที่คอนโด แต่ก็ต้องพับความตั้งใจนั้นเนื่องจากกิ่งแก้วไม่ยอมมา เพราะถ้าหักหมดเชื่อเถอะอีกสองวันแกก็จะโทรมาให้ฉันโอนเงินให้อยู่ดี เก็บเงินก้อนนี้ไว้ใช้เถอะ เจ๊ไม่หักหนี้แล้วก็ไม่หักเปอร์ด้วย ถ้าเจ๊ไม่ให้หักหนี้เจ๊ก็ต้องหักเปอร์เพราะมันคนละส่วนกันเอามารวมกันไม่ได้เจ๊เป็นคนหางานหาเงินให้ยิ้มเจ๊ก็ต้องได้รับค่าตอบแทนตามที่ตกลงกันไว้สิ กรลัมพาไม่เคยเอาเปรียบใครยิ่งเป็นเจ๊ลิลลี่ความคิดนี้ไม่เคยมีอยู่ในหัว แกนี่นะเก่งกับใครต่อใครแต่คนในครอบครัวกลับยอมเป็นเบี้ยล่างฉันจะด่าหรือชมแกดีเนี่ย แหมเจ๊ก็ใครจะเก่งกับพ่อแม่ตัวเองล่ะอะไรยอมได้ก็ยอม ลิลลี่มองเห็นความรักและความกตัญญูที่กรลัมพามีต่อบิดาก็พูดไม่ออกทั้งที่มีคำพูดหลายร้อยคำจะเอ่ยออกไป ถ้าเจ๊เป็นแกนะพ่อก็พ่อเถอะด่าไม่เหลือ คงมีเพียงประโยคนี้ที่พูดออกมาได้เพราะเธอไม่อยากพูดให้กรลัมพาช้ำใจไปมากกว่านี้ ใกล้ถึงงานแล้วแกปั้นหน้ายิ้มหน่อยนะลืมความเศร้าความทุกข์ไว้ก่อนเสร็จงานค่อยเศร้าต่อ ค่ะเจ๊ กรลัมพาเก่งเรื่องนี้แม้ว่าจะทุกข์ใจมากแค่ไหนแต่เมื่อถึงเวลางานเธอก็เต็มที่เธอแยกออกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงาน งานเปิดตัวน้ำหอมจัดขึ้นในโรงแรมหรูกลางเมืองเจ้าของผลิตภัณฑ์คือโสภิตาเป็นไฮโซชื่อดังมีธุรกิจหลายอย่างในมือแขกที่มาร่วมงานล้วนเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงหลายแขนงนักการเมืองนักธุรกิจเซเลบเซเลบริตี้ก็มีมาและยังมีดารานักแสดงนักร้องมาร่วมสร้างสีสันด้วย สวัสดีค่ะคุณย่าเป็นเกียรติกับแนทมากค่ะที่คุณย่ามางานนี้แนทก็ลุ้นอยู่ว่าคุณย่าจะมาไหม โสภิตาเดินมาทักทายแขก วี ไอ พี ที่เปรียบเสมือนญาติสนิท เป็นเพราะมณฑาทิพย์เป็นเพื่อนสนิทของคุณหญิงมาลาผู้เป็นย่า และนางให้ความช่วยเหลือหลายอย่างกับเธอ โสภิตาจึงรักและเคารพมณฑาทิพย์ราวกับเป็นญาติสนิทคนหนึ่ง ว่าแต่คุณย่ามาคนเดียวเหรอคะ คุณลุงคุณป้าไม่มาด้วยหรือคะ งานของแนทย่าก็ต้องมาสิลูก พงกับลำไพไปงานเลี้ยงคุณหญิงพกาจ้ะ แต่เดี๋ยวพันจะตามมานะ มณฑาทิพย์ตอบเจ้าของงาน งานวันนี้ใหญ่มากเลยนะ มีคนมีชื่อเสียงกับดารามาหลายคนเลย งานนี้แนททุ่มสุดตัวค่ะ รวมทั้งงานโฆษณาด้วย เพราะน้ำหอมชุดนี้ส่งออกอาเซียน ยุโรป และอเมริกาค่ะ ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ ย่าก็เห็นโฆษณาบางตัวนะ แต่ยังไม่เห็นเต็มตัว เต็มตัวมีพรีเซนเตอร์ห้าคนค่ะ จะเปิดตัวงานวันนี้ค่ะ ห้าคนเชียวหรอ เยอะนะเนี่ย มณฑาทิพย์คิดว่าโสภิตาทุ่มสุดตัวจริงๆ น้ำหอมชุดนี้มีห้ากลิ่นค่ะ แนทก็เลยเลือกผู้หญิงห้าแบบมาเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ นั่นไงคะสาวๆของแนท โสภิตาชี้ให้มณฑาทิพย์เห็นหน้าค่าตาพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ที่ปรากฏอยู่ในหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกสิบ นิ้วที่สลับกัน โดยแต่ละคนถือน้ำหอมกลิ่นต่างๆที่ตรงกับคาแรคเตอร์ มียิ้มด้วยเหรอเนี่ย มณฑาทิพย์พูดขึ้นเมื่อเห็นกรลัมพาอยู่ในจอ ใช่ค่ะ น้ำหอมที่ยิ้มเป็นพรีเซนเตอร์จะให้ความเซ็กซี่เหมือนผู้หญิงปากแดงที่เดินเฉิดฉายอยู่ในปาร์ตี้ ให้อารมณ์เหมือนดื่มแอลกอฮอล์แล้วกลิ่นออกมาจากตัวค่ะ แต่ก็จะมีความละมุนอยู่ในตัว คล้ายๆว่าดอกไม้ลอยอยู่บนแอลกอฮอล์ กลิ่นนี้ติดทนมากเลยนะคะ ฉีดแค่นิดเดียวติดทนทั้งวันเลย โสภิตาอธิบาย เลือกได้เหมาะกับยิ้มมากเลยนะ ย่ามั่นใจว่าต้องขายดีแน่ๆ มณฑาทิพย์เชียร์กรลัมพาสุดใจ แนทไปรับแขกคนอื่นเถอะลูก ย่าเดินไปนั่งที่โต๊ะเองได้จ้า งั้นแนทขอตัวก่อนนะคะ โสภิตาเดินไปทักทายแขกคนอื่นในงาน มณฑาทิพย์เดินไปนั่งโต๊ะที่เจ้าของงานจัดเตรียมไว้ให้ นางนั่งคุยกับแขกคนอื่นที่นั่งร่วมโต๊ะเดียวกันอย่างคุ้นเคย เพราะเป็นคนรู้จักด้วยกันทั้งสิ้น ราวครึ่งชั่วโมงต่อมางานได้เริ่มอย่างเป็นทางการ พรีเซนเตอร์ทั้งห้าคนเดินออกมาประชันโฉมบนเวที พร้อมถือขวดน้ำหอมที่ประพรมตามร่างกาย หนึ่งในนั้นคือกรลัมพาที่มาในชุดราตรีแบบเกาะอกสีดำ ปักเลื่อมวับวาวและลิปสติกสีแดง แม้ว่ากรลัมพาจะไม่โดดเด่นเท่านางเอกชื่อดังและไฮโซชื่อก้อง แต่ก็ไม่น้อยหน้า ความสวยตาตึงใจหลายคนไม่น้อย หนึ่งในนั้นคือเสี่ยสมบูรณ์หรือเสี่ยอ้วน นักธุรกิจด้านการส่งออกและเช่าตู้คอนเทนเนอร์ที่มองกรลัมพาสายตามันวาว ก่อนที่เขาจะล้วงหยิบมือถือออกจากกระเป๋ากดส่งข้อความไปหาลูกน้องที่รออยู่ด้านนอก หลังจากพิมพ์ข้อความเสร็จ รอยยิ้มร้ายเกิดขึ้นบนใบหน้าเสี่ยหื่นกาม จิบแอลกอฮอล์ไปมองหน้ากรลัมพาไปด้วย สายตาของเสี่ยสมบูรณ์ตกอยู่ในสายตาของมณฑาทิพย์ที่นั่งโต๊ะเดียวกัน นางมองตามสายตาสมบูรณ์จนรู้ว่าเขามองกรลัมพาด้วยสายตาแห่งแรงปรารถนาอย่างเปิดเผยและเห็นถึงความไม่ชอบมาพากล นางจึงเก็บความสงสัยไว้ในใจ แล้วลอบมองดูเสี่ยสมบูรณ์เงียบๆ งานเลี้ยงดำเนินไปได้ด้วยดี แขกบางคนทยอยเดินทางกลับ รพีพันธ์ประคองคนเป็นย่าออกจากงานเพื่อไปห้องน้ำ โดยเธอยืนรอเล่นโทรศัพท์อยู่ด้านนอก ที่ไม่เข้าไปด้วยเป็นเพราะวันนี้ทางโรงแรมมีงานเลี้ยงด้วยกันสามงาน เป็นงานของโสภิตา งานแต่งงาน และงานสังสรรค์ของบริษัทห้องน้ำของทางโรงแรมจึงเป็นที่ต้องการมาก และแต่ละโซนก็เต็ม รพีพันธ์จึงรอมณฑาทิพย์อยู่ด้านนอกแทน ในห้องน้ำโซนที่มณฑาทิพย์รอมีอยู่ด้วยกันสี่ห้อง เป็นความโชคดีที่มีสตรีสาวสวยในชุดเซ็กซี่เดินออกมา หญิงชราจึงเดินเข้าไปทำธุระ ขณะนั่งอยู่นั้นเสียงพูดคุยทางมือถือในห้องด้านซ้ายมือก็ดังเข้ามาในหู ฉันอยู่โรงแรมแล้วเข้าห้องน้ำอยู่ โทรบอกคนของเสี่ยแล้วว่าให้มารอตรงทางเดินเข้าห้องน้ำ ฉันออกไปก็จะเอาของให้เลย คนพูดหยุดพูด ราวกับว่ารอให้คู่สนทนาพูดจบแล้วจึงตอบโต้ ฉันเอาของตัวใหม่มาให้ รับรองใครกินเข้าไปได้หลับยาว แค่นี้นะ เสร็จงานแล้วจะโทรไปบอก การสนทนาหยุดลงไม่กี่อึดใจ เสียงชักโครกก็ดังขึ้นพร้อมๆกันกับห้องน้ำที่มณฑาทิพย์นั่งทำธุระอยู่ แน่นอนว่าสองห้องน้ำนี้ออกจากห้องน้ำในเวลาไล่เลี่ยกัน ความที่มณฑาทิพย์อายุสูงทำให้การเคลื่อนไหวช้ากว่าสาวสวยเซ็กซี่ที่ล้างมือเสร็จก็รีบเดินออกจากห้องน้ำ มณฑาทิพย์จึงโทรหาหลานสาวที่รับอย่างว่องไว พัน แกเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีน้ำเงินเดินออกไปจากห้องน้ำไหม ตามไปแล้วดูว่าเธอคนนั้นทำอะไรกับใคร แม้ว่าจะงงๆกับคำสั่ง แต่รพีพันธ์ก็ทำตามและเห็นผู้หญิงสวมใส่ชุดเกราะสีน้ำเงินกำลังส่งถุงเล็กๆให้ชายสองคนไม่ห่างกับเธอมากนัก เธอกำลังยื่นอะไรบางอย่างให้ผู้ชายสองคนค่ะคุณย่า คอยดูไว้นะ รอย่าเดี๋ยวนึง คนเป็นย่ารีบเดินออกจากห้องน้ำ ไหนไหนไปกันหรือยัง เดินแยกไปแล้วค่ะ ผู้หญิงคนนั้นไปทางนั้น ผู้ชายอีกสองคนเดินไปห้องจัดเลี้ยง หลานสาวตอบ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณย่า ย่าก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องที่ได้ยินกับเรื่องที่คิดมันตรงกันไหม เห็นทีแล้วต้องคอยจับตาดู ยิ่งคนเป็นย่าพูดรพีพันธ์ยิ่งไม่เข้าใจ ยังไงคะคุณย่าพันงง เดินไปคุยไปละกันนะ มนทาทิพย์บอกเรื่องที่ได้ยินและเรื่องที่คาดเดาให้หลานสาวฟัง รพีพันธ์ได้ยินแล้วตกใจไม่คิดว่าเสี่ยสมบูรณ์จะคิดชั่วได้เช่นนี้ แต่ก็ยังไม่ปักใจเต็มร้อยจนกว่าจะเห็นด้วยตัวเองว่าใช่หรือไม่ กรลัมพามองมือถือแล้วถอนหายใจ คู่สนทนาที่เพิ่งวางสายคือลิลลี่ที่วันนี้ไม่ได้เข้ามาร่วมงานด้วย เธอแค่มาส่งและขับรถไปจังหวัดตรังเพื่อเดินทางดูแลเด็กในสังกัดอีกคนที่มีการถ่ายโฆษณาชิ้นแรกแต่เป็นชิ้นโบแดงที่ได้ค่าตัวสูงถึงสองล้านบาท ลิลลี่ในฐานะผู้จัดการส่วนตัวจึงตามไปดูแลเพื่อให้งานออกมาดีที่สุด ลิลลี่โทรมาบอกกรลัมพาว่าหลังจากงานเลี้ยงเลิกกรลัมพาจะต้องไปพบเสี่ยสมบูรณ์ในคลับที่อยู่ภายในโรงแรมไม่ใช่ไปพบในเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเรื่องงานสมบูรณ์มีธุรกิจหลายอย่างในมือที่โดดเด่นคือสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีทั้งส่งออกและนำเข้าและมีสินค้าหลายอย่างที่จ้างดาราและคนมีชื่อเสียงไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเสี่ยสมบูรณ์ก็เลือกกรลัมพาเป็นพรีเซนเตอร์คนต่อไปของบริษัท จำเป็นต้องไปด้วยเหรอเจ๊ไม่ไปไม่ได้หรือคะ ใจกรลัมพาไม่อยากไป แล้วเสี่ยจะอยากเจอยิ้มทำไม ไปสักหน่อยถือว่าเป็นการขอบคุณเสี่ยก็แล้วกัน เจ๊ลิลลี่ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกก็เหมือนกับว่าเราไปพบลูกค้า ก็เสี่ยอยากเจอแกเพราะอยากคุยรายละเอียดเพิ่มเติมเห็นว่าต้องไปถ่ายริมทะเลนะเจคิดว่าไม่มีอะไรเสียหายก็แค่ไปคุยแค่นั้นสักสิบนาทีแกก็ปลีกตัวออกมา ก็ได้ค่ะ หลายครั้งที่กรลัมพาไปคุยกับลูกค้าทว่าก็มีลิลลี่ไปด้วยจะมีครั้งนี้แหละที่ฉายเดี่ยวเธอจึงกล้าๆกลัวๆแต่ในที่สุดก็ยอมเพราะถือว่าได้งานและได้เงิน หลังจากวางสายกรลัมพาเดินออกจากสวนหย่อมของโรงแรมที่อยู่ชั้นเดียวกันกับห้องจัดเลี้ยงก้าวเดินไปยังลิฟต์โดยสารเพื่อขึ้นไปยังชั้นสามสิบหกของโรงแรมชั้นที่ตั้งคลับหรูที่ค่อนข้างเป็นส่วนตัว ทางด้านมนทาทิพย์เมื่อกลับเข้ามาในงานก็รู้ว่ากรลัมพาออกจากงานไปแล้วก็ยังเบาใจที่ยังเห็นเสี่ยสมบูรณ์นั่งอยู่ที่เดิมแต่ก็วางใจไม่ได้จนกว่าจะมั่นใจว่าเสี่ยที่นางได้ยินในห้องน้ำคนละเสี่ยกับที่คาดเดาเขากำลังคุยอยู่กับนักธุรกิจคนหนึ่งมนทาทิพย์ไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิมแต่นั่งเก้าอี้ข้างเสี่ยสมบูรณ์ที่กำลังขอตัวกลับ เสี่ยจะกลับแล้วหรือคะยังไม่ได้คุยกันเลย มนทาทิพย์ชวนคุยแต่หารู้ไหมนางกำลังหลอกถามข้อมูล ผมนัดเพื่อนไว้ที่คลับครับเลยต้องรีบขึ้นไป เสี่ยตอบ คลับหรือคะ ที่นี่มีคลับอยู่ชั้นบนด้วยหรือคะ คนถามไม่รู้จริงๆ มณฑาทิพย์มางานเลี้ยงโรงแรมนี้นับสิบครั้ง นางคิดว่ามีเพียงห้องอาหารต่างๆ ห้องพัก ห้องจัดเลี้ยง ไม่คิดว่าจะมีคลับ มีครับ อยู่ที่ชั้นสามสิบหก มันเพิ่งเปิดปีกว่าเองมั้งครับ คุณพี่ทิพย์เลยไม่รู้ เสี่ยสมบูรณ์พูดจบก็ยกมือไหว้อีกฝ่าย ผมขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ มณฑาทิพย์ไม่ได้พูดอะไร นางยกมือรับไหว้ก่อนมองตามร่างเสี่ยสมบูรณ์ที่เดินออกไปจากห้องจัดเลี้ยง นางหยิบมือถือแล้วโทรหารพีพันธ์ ออกไปแล้วนะ นางไม่เอ่ยชื่อใครออกไป สื่อสารให้รู้กันเพียงสองคนย่าหลาน ไปชั้นสามสิบหก รพีพันธ์ที่นั่งอยู่ตรงเก้าอี้ริมทางเดิน จุดที่มองเห็นลูกน้องของเสี่ยสมบูรณ์กำลังยืนรอเจ้านาย หลังจากวางสาย เมื่อเห็นสามเจ้านายลูกน้องไปยังลิฟต์โดยสาร เธอก็รีบเดินไปยังจุดหมายเดียวกันทันที และไปยืนรอลิฟต์พร้อมกัน ชั้นไหนครับ คนถามคือลูกน้องของเสี่ยสมบูรณ์ที่อยู่ใกล้แผงตัวเลข ชั้นเดียวกันค่ะ รพีพันธ์ตอบทั้งสามไม่ได้ติดใจที่สตรีสาวสวยจะไปชั้นนั้น เพราะคิดว่าไปนั่งสังสรรค์ในคลับนั้นเหมือนกัน และเมื่อถึงชั้นที่ต้องการทั้งสี่ก้าวเดินออกจากลิฟต์มุ่งตรงไปยังคลับ โต๊ะที่รพีพันธ์นั่งอยู่ห่างจากโต๊ะเสี่ยสมบูรณ์กับกรลัมพาเพียงหนึ่งโต๊ะทำให้มองเห็นเป้าหมายชัดเจน เธอนั่งมองดูสักสิบห้านาที เพื่อนสนิทสองคนที่โทรตามก็มาถึง เสี่ยคนนี้น่ะหรอจะทำไม่ดีไม่ร้ายยิ้มจริง ฉันเห็นก็คุยกันดีนี่ ธวัชชัยหรือโน้ตตัวเป็นชายแต่ใจเป็นหญิงพูดขึ้น หลังจากเฝ้ามองดูอยู่สิบนาที เท่าที่รู้ประวัติเสี่ยคนนี้ เขาเป็นเสือผู้หญิงคนหนึ่งเลยนะ อยากได้ผู้หญิงคนไหนจะทำทุกวิถีทางเอามาเป็นกิ๊กเป็นเมียน้อยให้ได้เลย แล้วดูตาเสี่ยสิ มองยิ้มตาพาวเลย แบบนี้มันส่อนะ อินตาหรือเป้เพื่อนอีกคนหนึ่งพูดขึ้น เธอคนนี้เป็นลูกสาวของสื่อออนไลน์ชื่อดังที่รู้เรื่องบุคคลในแวดวงดีกว่าใคร ที่แกพูดว่ามันส่อมันหมายความว่ายังไง รพีพันธ์ถาม มันส่อว่าอยากได้ยิ้มนะสิ ดูแกดูตามันสิ มองเยิ้มขนาดนั้น ฉันว่านะที่มันนิ่งๆ เพราะมันรอเวลาเหยื่อเผลอแล้วเข้าตะครุบไงล่ะ อินตาตอบ คุณย่าให้มานั่งเฝ้าแบบนี้ แน่ใจเหรอว่าเสี่ยจะทำอย่างที่คุณย่าสงสัย มันก็มีความเป็นไปได้นะว่ายิ้มจะสมยอม ธวัชชัยคาดเดา เพราะไม่งั้นจะนั่งคุยกับเสี่ยแบบนี้เหรอ มันก็นานแล้วนะ จากที่แกโทรเรียกฉันกับเป้มาที่นี่ จนตอนนี้ก็ร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ถ้าไม่ยอมก็คงลุกไปแล้วแหละ เออ จริงด้วย อินตาเริ่มเห็นด้วย ถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อก็ต้องลุกไปแล้ว แกก็รู้นี่ว่าวงการนี้เป็นยังไง คนที่ขายก็มี คนที่ไม่ขายก็เยอะ ยิ้มอาจเป็นหนึ่งในนั้น รพีพันธ์ชะงักกับคำพูดของเพื่อนรัก ทว่ามีบางอย่างบอกกับเธอว่ากรลัมพาไม่ได้เป็นอย่างนั้น ที่ไม่ลุกเพราะกลัวเสียมารยาทหรือเปล่า หรือไม่ก็คุยกันเรื่องงาน เสี่ยอาจจ้างยิ้มเป็นพรีเซนเตอร์ก็ได้นะ ก็เลยคุยกันยาวไง รพีพันธ์คิดไปอีกทาง เฮ้ย พวกแกดูนู่นสิ เสียงธวัชชัยดังขัดขึ้น สองสาวจึงมองไปยังเสี่ยสมบูรณ์กับกรลัมพา โต๊ะเสี่ยสมบูรณ์ คุยกันตั้งนานแล้ว ยิ้มยังไม่ได้ดื่มอะไรเลย ดื่มสักหน่อยนะ เดี๋ยวเสี่ยสั่งแก้วใหม่ให้ กรลัมพายังไม่ทันได้พูดอะไร เสี่ยสมบูรณ์ได้สั่งเครื่องดื่มให้ดารานางร้าย ไม่กี่อึดใจต่อมา เครื่องดื่มก็มาเสิร์ฟ ดื่มสิ ถือว่าฉลองที่เราร่วมงานกัน เสี่ยเชื่อว่ามีงานแรกก็ต้องมีงานที่สองที่สามตามมากรลัมพาหลุบตามองแก้วเครื่องดื่มอย่างชั่งใจ กิตติศัพท์ของเสี่ยสมบูรณ์ใช่ย่อย เท่าที่เธอรู้มา เขาถือเป็นเสือผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วยังมีข่าวเสียๆของเขาอยู่บ่อยครั้ง การคุยกับเขาครั้งนี้ เธอจึงระวัง เพราะไม่รู้ว่าเสี่ยสมบูรณ์มีความคิดชั่วร้ายหรือไม่ ที่ยิ้มไม่ดื่มเลย เพราะกลัวว่าเสี่ยจะมอมแอลกอฮอล์ยิ้มใช่ไหม เสี่ยสมบูรณ์พูดดักคอ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ปกติตอนดื่มจะมีเพื่อนหรือไม่ก็เจ๊อยู่ด้วยนะคะ เผื่อยิ้มเมาจะได้มีคนดูแลที่ไม่ดื่มเพราะกลัวเมาค่ะ กรลัมพาให้เหตุผลที่คิดว่าดีที่สุด จิบนิดนึงไม่เป็นไรหรอกนา ถือว่าจิบเพื่อมิตรภาพของเราไง เสี่ยสมบูรณ์ยกแก้วขึ้นก่อนยื่นไปตรงหน้า คล้ายกับว่ารอให้กรลัมพานำแก้วมาชนกรลัมพามองแก้วเครื่องดื่มของตนอีกครั้ง ก่อนตัดสินใจยกขึ้นมาชนกับแก้วแอลกอฮอล์ของเสี่ยสมบูรณ์ ที่เธอยอมเพราะอยากให้จบจบ ไม่เช่นนั้นเขาคงตือให้ดื่ม อีกทั้งดื่มเสร็จเธอจะขอตัวกลับ เสี่ยสมบูรณ์ไม่ได้แสดงออกทางสีหน้าว่าพอใจที่เห็นว่ากรลัมพาดื่มแอลกอฮอล์ที่เขาสั่งให้ เขาทำหน้าเรียบเฉยมองดูกรลัมพาจิบเครื่องดื่มที่เป็นไปตามแผนแม้ว่าเธอจะดื่มไปเพียงแค่นิดเดียว ยิ้มขอตัวกลับก่อนนะคะ พรุ่งนี้มีถ่ายละครตอนเช้าค่ะ กรลัมพาคิดว่าสิ่งที่ต้องทำครบถ้วนแล้ว พูดจบก็ลุกขึ้นยืน ตั้งใจจะก้าวเดิน ทว่าเธอรู้สึกหนักหัวขึ้นมาทันใด จนก้าวเดินไม่ได้ จำต้องทรุดตัวนั่งตามเดิม เป็นอะไรไหมหนูยิ้ม เสี่ยสมบูรณ์รีบเข้าไปประคอง รู้สึกมึนหัวค่ะ ปกติแล้วแอลกอฮอล์เพียงแค่จิบสองจิบที่ดื่มเข้าไปไม่ได้ทำให้กรลัมพาเมา แต่เหตุใดวันนี้จึงได้มีอาการเช่นนี้ สงสัยเมาแน่ๆ เสี่ยพาไปส่งบ้านนะ กรลัมพาอยากปฏิเสธทว่าปากหนักเกินจะเอ่ยออกไปอีกทั้งร่างกายยังอ่อนเปลี้ยเพลียแรงที่สำคัญที่สุดเธอรู้สึกเหมือนว่าใกล้จะหมดสติและเมื่อเธอลุกขึ้นยืนโดยมีเสี่ยสมบูรณ์ประคองกรลัมพาก็หมดสติรอยยิ้มร้ายเกิดขึ้นบนใบหน้าเสี่ยสมบูรณ์เขาพยักหน้าให้ลูกน้องที่นั่งอยู่อีกโต๊ะหนึ่งมาอุ้มกรลัมพาจากนั้นเจ้านายและลูกน้องก็พาเดินออกไปจากคลับ ทางด้านรพีพันธ์เมื่อเห็นภาพนั้นก็รู้ทันทีว่าเสี่ยสมบูรณ์คงใช้แผนชั่วตามที่มณฑาทิพย์ได้ยินมาเธอจึงโทรศัพท์หาคนเป็นย่าเพื่อบอกข่าวและรีบตามเสี่ยสมบูรณ์ไปทันที ตายแล้วยิ้มเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าดื่มมากไปถึงได้เมา เสียงที่ดังมาจากทางด้านหลังทำให้เจ้านายและลูกน้องชะงักเท้าก่อนหันมาหาต้นเสียง อ๋อคือ เสี่ยสมบูรณ์ถึงกับพูดไม่ออก สงสัยเมาแน่ๆเลยมาฮะมาเดี๋ยวโน้ตจัดการเอง ธวัชชัยรู้งานรีบเป็นฝ่ายไปอุ้มร่างหมดสติของกรลัมพาเสี่ยสมบูรณ์กับลูกน้องทำหน้าปั้นยากเหมือนคนผิดที่ถูกจับได้ปล่อยให้ธวัชชัยอุ้มกรลัมพาไปโดยง่าย ไปก่อนนะคะเสี่ยขอบคุณมากค่ะที่ดูแลยิ้มให้ รพีพันธ์รีบพูด ไม่เป็นไรแค่นี้เอง เสี่ยสมบูรณ์เอออหากเขาขัดขวางอาจทำให้เรื่องใหญ่ได้เพราะสองสาวที่เข้ามาขวางคนหนึ่งเป็นหลานสาวลูกผู้ดีมีตระกูลซึ่งรู้จักดีว่าเป็นใครอีกคนเป็นลูกสาวสื่อออนไลน์ชื่อดังและมีช่องเคเบิลเป็นของตัวเองมีเรื่องอะไรรับรองว่าเขาอาจจบไม่สวยมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาในหัววันพระไม่ได้มีหนเดียวยังมีเวลาจัดการให้กรลัมพามาอยู่บนเตียงเขา เอาไงดีครับเสี่ย ลูกน้องเอ่ยถามเมื่อเห็นว่าสามคนนั้นเข้าไปในลิฟต์ จะทำยังไงได้วะก็กลับบ้านนะสิ คนตอบหัวเสียหนักที่คืนนี้ไม่ได้หลับนอนกับสาวที่ถูกใจเมื่อประตูลิฟต์อีกตัวเปิดออกก็รีบเดินเข้าไป แผนของมณฑาทิพย์ไม่มีอะไรมากแค่ให้รพีพันธ์ไปคลับเดียวกับเสี่ยสมบูรณ์เฝ้าสังเกตว่าเสี่ยสมบูรณ์จะทำอะไรกรลัมพาหรือไม่และอย่างไรหากเป้าหมายของเสี่ยสมบูรณ์ไม่ใช่กรลัมพาก็ดีไปแต่หากใช่รพีพันธ์กับเพื่อนต้องเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ทำได้สำเร็จธวัชชัยอุ้มร่างของกรลัมพามายังรถยนต์ของมณฑาทิพย์ที่จอดรออยู่ตรงลานจอดรถของโรงแรมทันทีที่เจ้าของรถเห็นหลานสาวและเพื่อนมานางจึงให้คนขับรถเปิดประตู แล้วจะเอายังไงต่อคะคุณย่าจะพายิ้มไปที่ไหนเนี่ย รพีพันธ์ถามคนเป็นย่า กลับบ้านเราไงล่ะ มนทาทิพย์ตอบหลานสาวที่ทำหน้าตางงๆ ไปบ้านเราหรือคะ รพีพันธ์ทวนเสียงสูง ก็ใช่นะสิ แกคิดว่ายิ้มสภาพนี้จะไปไหนล่ะ ไปส่งบ้านหรือไง บ้านอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ จะให้นอนโรงแรมคนเดียว ย่าก็กลัวว่าเสี่ยสมบูรณ์จะดอดมาทำไม่ดีไม่ร้ายยิ้ม บ้านเราน่ะดีที่สุด หรือว่าแกไม่เห็นด้วยกับความคิดย่า คนเป็นย่าให้เหตุผล มันก็จริงของคุณย่า รพีพันธ์เห็นด้วย งั้นออกรถเลยค่ะลุงหวิน ลุงหวินเมื่อได้รับคำสั่งจากเจ้านาย เขาขับรถออกจากจุดที่จอดมุ่งตรงไปยังบ้าน ซึ่งครั้งนี้มีแขกคนพิเศษของมณฑาทิพย์ติดตามไปด้วย
จบตอนที่สามแล้วค่ะ หัวใจโบจะวาย ตื่นเต้นค่ะ กลัวหนูยิ้มจะโดนตะครุบ โล่งอกไปนะคะ ที่มีคนมาช่วยไว้ทัน ตอนหน้าโบว่ามีกัดกันแน่นอนค่ะ รอรับฟังความน่ารักได้ในตอนหน้าค่ะ ฝากช่อง Story by อัญญาณี ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับฟังค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ